แบกเป้พาทัวร์ทั่วโลกตอนที่ สิบสาม เรื่องของเทคนิคการถ่ายภาพ ซึ่งในตอนนี้จะพูดถึงเรื่องขององค์ประกอบศิลป์ภายในภาพนะคะ ตามที่พูดไปเมื่อตอนที่ สิบสอง นะคะ เราก็บอกว่าการถ่ายภาพเนี่ยเราต้องคำนึงถึง สอง อย่าง หนึ่งก็คือเรื่องของการสื่อสารเรื่องราว แล้วก็สองก็คือเรื่องขององค์ประกอบศิลป์นะคะ เมื่อเรามองเรื่องของการสื่อสารเรื่องราวได้แล้วนะคะ สิ่งต่อมาที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของความสวยงามซึ่งความสวยงามนี่ก็คือองค์ประกอบศิลป์นะคะ ในองค์ประกอบศิลป์ของการถ่ายภาพเนี่ยเราก็จะมอง สี่ ตัวนะคะ ก็คือเรื่องของสัดส่วน เรื่องของสี เรื่องของเส้น แล้วก็เรื่องของแสงเงานะคะ มีอะไรบ้างคะ เรื่องของสัดส่วนของภาพเนี่ย นะคะ เรื่องของสัดส่วนของภาพก็จะมีกฎของสัดส่วนอยู่ สี่ กฎนะคะ ซึ่งกฎเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเวลาที่เราถ่ายภาพเราก็ใช้กันอยู่ทั่วไป คือภาพไหนสวยมันก็ถูกกฎนั่นแหละนะคะ อ่ะ กฎแรกนะคะ ชื่อว่ากฎสามส่วน คำว่ากฎสามส่วนคืออะไรนะคะ กฎสามส่วนจะมีเส้นสี่เส้นอยู่ภายในภาพนะคะ เป็นเส้นแนวตั้งสองเส้น เส้นแนวนอนสองเส้นนะคะ ซึ่ง จุดสำคัญของภาพเนี่ยควรจะอยู่บนเส้นใดเส้นหนึ่งหรือทั้งสี่เส้นก็ได้นะคะ เพื่อให้ภาพดู กลมกลืนนะคะ สวยงาม นะคะ เหมาะกับภาพ กฎสามส่วนนี้เหมาะกับภาพที่อยู่ในมุมกว้าง คือต้องการให้มองเห็นสถานที่กว้างๆไกลๆนะคะ อย่างยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นภาพนี้นะคะ เราก็อาจจะมองเห็นกฎสามส่วนชัดๆนะคะ สองเส้นแนวนอน นะคะ ก็คือเส้นที่อยู่ตรงสะพานกับเส้นที่อยู่ตรงยอดเขานะคะ ซึ่งมันอาจจะเพี้ยนไปนิดนึง นิดๆหน่อยๆก็ได้นะคะ มันไม่ได้ตรงเป๊ะ สามส่วนพอดีเป๊ะๆหรอกนะคะ แนวตั้งนะคะ ก็อยู่ที่ทิวไม้กับอยู่ที่ตัวยอดเขาอีกเหมือนกันนะคะ อาจจะใช้ทั้งสี่เส้นก็ได้ หรือเราอาจจะมองแค่สองเส้น หนึ่งเส้น สามเส้นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ครบทั้งหมด นะคะ ภาพนี้ก็เป็นกฎสามส่วนเหมือนกัน สังเกตว่าลิงนะคะ จะอยู่บนเส้น ด้านขวามือ นะคะ เส้นของบนด้านขวามือนะคะ อาจจะเพี้ยนไปนิดนึงนะคะ ไม่ ไม่ได้ตรงเป๊ะหรอกนะคะ แต่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกฎสามส่วน หรือขอบของ ขอบของบ่อน้ำ นะคะ ก็อยู่ในส่วนล่างของกฎสามส่วน นะคะ กฎข้อที่สองคือกฎที่เรียกว่ากฎสมมาตร คำว่ากฎสมมาตรคือสองข้างต้องเท่ากัน อาจจะเป็นซ้ายขวาหรือบนล่างก็ได้นะคะ จุดสำคัญของภาพจะอยู่ตรงกลางพอดีนะคะ เช่นเส้นนะคะ มีเส้นสองเส้นนะคะ สมมาตรจะใช้เส้นสองเส้นคือเส้นแนวตั้งกับเส้นแนวนอนที่อยู่ตรงกลางภาพพอดีนะคะ จุดสำคัญของภาพจะอยู่บนเส้นเส้นใดเส้นหนึ่ง หรือทั้งสองเส้นก็ได้นะคะ เช่นภาพนี้นะคะ เป็นเทศกาลไฟ นะคะ สมมาตรคือด้านบนกับด้านล่างเท่ากันพอดี หรือภาพนี้เห็นไหมคะ สองข้างเท่ากันนะคะใช้ตัวพญาโคตบองอยู่ตรงกลาง นะคะสองข้างเท่ากันมันอาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะพอดีหรอกนะคะแต่มันใกล้เคียงกันนะคะสองข้างนี่คือกฎสมมาตรนะคะกฎข้อต่อไปคือกฎชื่อว่ากฎสมดุลคำว่าสมดุลเนี่ยมันไม่ได้มีเส้นอะไรตายตัวเพียงแต่การวางน้ำหนักภาพนะคะภาพข้างหนึ่งอาจจะเป็นวัตถุข้างหนึ่งอาจจะเป็นที่ว่างนะคะแล้วมีพื้นที่ของสองอย่างนี้ใกล้เคียงกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยภาพพวกนี้เนี่ยจะเหมาะกับเรื่องของการเปรียบเทียบนะคะไม่มีกฎตายตัวใดๆในการวางภาพนะคะเช่นภาพนี้เห็นไหมคะด้านซ้ายจะเป็น ภาพของภูเขานะคะ ที่ที่จะเป็นดูเป็นวัตถุนะคะส่วนทางขวาเนี่ยเป็นพื้นที่ว่างๆที่เป็นท้องฟ้านะคะที่สองข้างสองตัวนี้นะคะโอเคอาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะนะคะแต่มันใกล้เคียงกันใช้พื้นที่ใกล้เคียงกันนี่คือกฎสมมาตรนะคะ ปราสาทฮิเมจิภาพนี้ก็เหมือนกันนะคะก็มีพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันพื้นที่ของท้องฟ้ากับพื้นที่ของตัวปราสาทนะคะอันนี้เนี่ยก็ใช้กฎสามส่วนเข้ามาช่วยด้วยในหนึ่งภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้กฎกฎเดียวอาจจะใช้มากกว่ามากกว่าหนึ่งกฎก็ได้นะคะ กฎที่สี่คือกฎตรงกลางคำว่าตรงกลางนะคะก็คือสิ่งสำคัญเนี่ยอยู่ตรงกลางภาพนะคะเป็น จุดศูนย์กลางของภาพนะคะส่วนที่เราต้องการให้สำคัญนะคะอย่างเช่นการถ่ายภาพอาหารนะคะการถ่ายภาพวัตถุถ่ายภาพสินค้าพวกนี้นะคะ อ่ะเช่นอ่ะภาพนี้นะคะส่วนสำคัญอยู่ตรงกลาง นะคะของภาพหรือภาพอาหารจานนี้นะคะส่วนสำคัญอยู่ตรงกลางของภาพนะคะ นอกจากในเรื่องของกฎนะคะเรื่องของกฎสัดส่วนต่างๆของภาพแล้วนะคะเทคนิคการใช้สีก็เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยให้ภาพของเราเนี่ยสวยขึ้นมาได้นะคะสีส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็มักจะมีอยู่สองรูปแบบคือสีตัดกับสีกลืนคำว่าสีตัดก็คือใช้โทนสีที่มันแรงๆนะคะหรือโทนสีที่มันตรงข้ามกันนะคะส่วนสีกลมกลืนก็คือสีที่มันใกล้เคียงกันนะคะอย่างเช่นภาพนี้นะคะก็คือ สีตัดกันนะคะใช้สีที่มันสดใส นะคะตรงนี้มันก็จะทำให้ภาพดูมีความมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะหรือภาพพวกนี้นะคะถ่ายบรรยากาศของเทศกาลว่าวซึ่งว่าวก็มีหลายสีนะคะสีสดใสพวกนี้มันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกสนุกสนานนะคะส่วนสีที่มันกลืนกัน นะคะมันก็จะให้ความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งเช่นถ้ามันออกเป็นสีเทาๆเป็นสีทึมๆนะคะมันก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกเศร้านะคะหรือความรู้สึกหม่นหมองนะคะตรงนี้เนี่ยเป็น เป็นพื้นที่ที่ที่มันสีสีกลืนกลืนกันสีสีฝุ่นฝุ่นดินดิน นะคะก็จะให้อารมณ์ความรู้สึกไปอีกแบบหนึ่ง นะคะ นอกจากสีแล้วนะคะเรื่องของการใช้เส้นนำสายตามันก็จะช่วยให้ภาพน่าสนใจขึ้นนะคะอย่างเช่นภาพนี้นะคะ เราก็มองเห็นสะพานที่ข้ามช่องแคบบอสฟอรัสนะคะฝั่งจากเอเชียไปยุโรปฝั่งตรงข้ามนั่นคือฝั่งยุโรปนะคะมันก็จะเป็นการเน้นความสำคัญว่า สะพานสะพานนี้นะมันข้ามจากฝั่งเอเชียไปฝั่งยุโรปนะนะคะใช้เส้นนำสายตาจากเอเชียไปยุโรปนะคะ หรือภาพนี้นะคะ ก็เป็นภาพ เรือนะคะ ก็มีท่อที่ส่งนะคะเช่นส่งน้ำมันหรือส่งแก๊สอะไรไปที่ไปที่ จริงๆแล้วเป็นร้านอาหารนะคะที่ที่มีลักษณะเป็นรูปเรือนะคะแต่เขายังสร้างไม่เสร็จนะคะตรงนี้เนี่ย ใช้เส้นนำสายตาไปไปสู่ตรงท้ายนะคะที่เป็นรูปเรือนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะแสงเงาก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยให้ภาพสวยหรือไม่สวยนะคะให้อารมณ์ของภาพที่แตกต่างออกไปนะคะเพราะแสงในแต่ละเวลาเนี่ยมันจะสวยไม่เหมือนกันนะคะะอย่างเช่นภาพนี้นะคะเราอาจจะเอาแสงเงามาใช้เห็นไหมคะเราเห็นทั้งแสงสะท้อนนะคะเห็นทั้ง background ที่เป็นสว่างนะคะแล้วก็มีคนที่เป็นลูกมืดนะคะ ภาพนี้นะคะมีมีมีคนเป็นเงานะคะเราเน้นที่แสงสว่างด้านหลังแล้วก็มีเงา หรือภาพนี้นะคะเราเน้นเงาที่ตกกระทบบนวัตถุ นะคะทำให้ภาพตัวนี้ดูโดดเด่นดูสวยงามขึ้น นะคะหรือใช้แสงนะคะตกกระทบวัตถุอีกเหมือนกันนะคะใช้แสงเข้าช่วยนะคะทำให้ภาพดูดูสวยดูนุ่มขึ้นนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะองค์ประกอบศิลป์เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงนะคะเพราะองค์ประกอบศิลป์เนี่ยจะทำให้ภาพเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะมันก็จะทำ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็อย่างเช่นเรื่องของสัดส่วนของภาพเรื่องของสีเรื่องของแสงเงานะคะเรื่องของการใช้เส้นภายในภาพให้เป็นประโยชน์นะคะหวังว่านะคะเมื่อจบ บทนี้แล้วนะคะผู้เรียนน่าจะได้ ไปถ่ายรูปสวยๆกันได้นะคะ พบกันใหม่ตอนต่อไปค่ะ